หนุ่มกรรชัย ลั่นถึง ป๋องกพล รักแต่ไม่เคารพและไม่ขอโทษที่ด่าไป หนุ่มกรรชัย พิธีกรชื่อดังเบอร์ต้นของประเทศในตอนนี้ ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงพี่ ป๋องกพล พิธีกรสายผีชื่อดังและยังเป็นสายฮาด้วยในตอนนี้ หนุ่มกรรชัยป๋องกพลหนุ่มกรรชัยป๋องกพลหนุ่มกรรชัย ระบุข้อความว่าพี่ป๋องครับผมนั่งดูรูป เพิ่งเห็นสายตาตัวเองที่มองพี่แบบนี้ เลยทำให้รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาผมด่าพี่ไว้เยอะ รู้สึกผิด และอยากขอโทษพี่มากๆครับ แต่ไม่ดีกว่าเพราะเอาจริงแล้วมึงคือคนกวนตีนกูที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้ กูขอให้มึงรักษามาตรฐานความกวนตีนและความเฮียเยยของพี่เอาไว้นะครับ เพราะผมรู้สึกดีมากๆตอนเจอพี่แล้วกำลังจะไหว้แต่ต้องชักมือกลับฟิลผมมันได้เพราะมึงมันเฮียได้ใจจริงๆพี่ แฮชแท็กรักนะแต่ไม่เคารพแฮชแท็กอยากไหว้มึงแบบไม่ต้องชักมือกลับ